สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็มา เอ่อทำอาหาร เลี้ยงตัวเองครับ ที่สาเหตุที่เราทำสเต็กชิ้นใหญ่ขนาดนี้นะครับ ก็เพราะว่าผมถูกลอตเตอรี่ พัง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 ก็ถูกนิดเดียวครับไม่ได้ถูกเยอะนะครับ ก็ถูกไปแค่ สามใบนะครับ พอดีลองใช้สลากออนไลน์ดู ผ่านแอปเป๋าตังค์นะครับ แล้วปรากฏว่า ครั้งแรกนะครับถูกเลยสามใบนะครับ โชคดีจริงๆ ถูกเลขท้ายสองตัว ก็เลยได้มา หกพัน นะครับ เอามาทำคอนเทนต์ทำสเต็กหน่อยนะครับ อันนี้ก็อยากทานมานานละ แล้ววันนี้มันลดราคาพอดีนะครับ ชิ้นนี้หนึ่งกิโลครับ ก็เมื่อกี้ ทำไปแล้วนะครับ อันนี้ เอ่ออาจจะยังสุกไม่ไม่เต็มชิ้นนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆทานดูนะครับเนี่ยครับ medium rare ครับ medium rare อันนี้เป็น prime rib นะครับ สุดยอด ถ้ามันไม่สุกนะครับ เดี๋ยวเราก็ทอดต่อ
Uh, it was fine in the end, Michael.
นุ่มมาก
Could have been more. Who was the
They were, they were brilliant. Um, they're fast
อืม
Everybody's very receptive team. They play the game the right way. They're attacking, they're expansive. They've got some really talented players.
ส่วนนี้เป็นส่วนที่
Lovely finish. Um,
tender ที่สุดนะครับ เนื้อมันลายมากเลย
Right back area for Leicester, defensively poor, spot the danger in the right, right centre half, and it's um,
ถ่ายให้ดูครับ เนื้อแดงๆเลย medium rare ครับ ดีมากครับวันนี้ อันเนื้อออสเตรเลียนะครับ เราก็จิบกับไวน์ของออสเตรเลียเหมือนกัน
Could have easily been three with that great goal that didn't stand.
ตัวนี้เป็น เอ่อ Penfolds ครับ Koonunga Hill Shiraz Cabernet ปี สองพันสิบเก้า ครับ อร่อยมากครับ วันนี้ อาหารมื้อนี้สนับสนุนโดย สลากกินแบ่งดิจิตอลของรัฐบาลครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็ตรงนี้มีบลูชีสด้วย เยี่ยมครับ มาลอง เนื้อข้างในดู อืม ส่วนตรงนี้ยังไม่ค่อยสุกมากนะครับ อืม แต่ไม่ไรครับ
A very satisfying start for Brighton. Seven goals to get us underway. Next up,
เราทานได้ แล้วเราค่อยๆหั่นแล้วก็จี่ไฟไปเรื่อยๆดีกว่านะครับ จะได้
Mikel Arteta maintain his one hundred percent start.
อืม
Continues next.
วันนี้ต้องทานเนื้อหนึ่งกิโลครับ เตรียมอันนี้อีกครึ่งชั่วโมงก่อนเตะนะครับ ในกระทะนี้ผมก็มี เอ่อ ใส่ใส่น้ำมันทอดไปแล้วบางส่วนนะครับ ตอนที่เมื่อกี้เรา ทอดครั้งแรกนะครับ ยังร้อนๆอยู่ครับก็เอา เนื้อลงไปจี่ต่อได้เลย อ๋อยังไม่ค่อยสุกนะครับ เอานี้เราก็ทาน สลัดไปก่อน ปีนี้เอกผี เป็นไงบ้างครับ
In the city of Manchester in the northwest of England, you find the iconic stadium of Old Trafford.
น่าจะ
English football.
น่าจะสนุกกว่าปีที่แล้วนะครับ เพราะว่าปีนี้เอ่อ
The success of Manchester United can actually be traced back to two managers.
เทนฮากมานะครับ ตอนตั้งแต่เริ่มฤดูกาลเราก็คิดว่า ทำได้ดีนะครับยำ
forty-nine,
ผีเอ่อเป็นแดงลิเวอร์พูลที่บ้านนะครับ ไป สี่ศูนย์ ที่ กรุงเทพนะครับ ซึ่งทำให้กำลังใจดีมากแต่ว่าเปิดฤดูกาลมาสองนัดแรกดันแพ้ติดต่อกันทำให้ใจมันเริ่มแป้วนะครับ แต่ว่าพอหลังจากนั้นเริ่มเก็บ สามแต้มได้นะครับ แล้วก็มาชนะลิเวอร์พูลแบบ โดนบุกตลอดนะครับ ผมก็ดูบ้างไม่ดูบ้างนะครับ แต่ว่าได้สามแต้มเราก็ดีใจนะครับ นี่ครับ เริ่มร้อนแล้วครับ sizzling sizzling ก็วันนี้เกมสำคัญครับ เจออาร์เซนอลซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยอาร์เซนอลก็จะเป็นคู่ เกมที่เป็นค่อนข้างเดือดนะครับ สมัยก่อนที่แบบมีช่วงหนึ่งที่แบบแวนนิสเตลรอยนี่แบบ โดนนักเตะอาร์เซนอลลุม เกมเดือดนะครับ แต่หลังๆเนี่ย passion อย่างนั้นของนักฟุตบอลมันไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตาม หลังๆเนี่ยเห็นนักฟุตบอล ที่ซื้อมาหลายๆตัวนะครับ เล่นมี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 ความโหดมากขึ้นนะครับสำหรับผีแดง คิดว่าฤดูกาลนี้น่าจะมันครับ เชียร์มันมากครับ สู้ๆครับผีแดง ระหว่างนี้ผมก็จะ ทอดเนื้อครับ ทานไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างรอเกม คืนนี้นะครับ ตอนสี่ทุ่มครึ่ง แล้วก็มี ฝากนิดนึงนะครับ อัปเดตหน่อย สำหรับใครที่ติดตามช่องอยู่นะครับ ถ้ายังไงแล้วเอ่อผมเปิดช่องใหม่อีกช่องนึงนะครับ เป็นช่องการเมืองสำหรับถ้าใครเป็นคอการเมืองนะครับ ก็เข้าไปติดตามได้นะครับ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้เอ่อด้านบนนี้นะครับ เอ่อชื่อช่อง Paul เอ่อไม่ใช่ Life by Paul นะครับ Paul ผมเอง นะครับ ก็อันนี้ก็จะพูดเรื่องการเมืองเยอะหน่อย นะครับ ฉะนั้นใครไม่ชอบการเมืองแล้วก็กลัวมีปัญหาไม่ต้องตามไปด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นคอการเมืองอยากจะตามไปดูก็ติดตามผมได้นะครับ ในช่อง Life by Paul ครับ อือหือ อืม Medium rare ครับ Medium rare ทอดต่อยนิดนึง ตรงนี้เราก็สามารถ ทอดไปกินไปได้เรื่อยๆครับ แล้วก็คุยกับเพื่อนๆไปด้วย วันนี้มีวาซาบิด้วยนะครับ ตัดเลี่ยนครับ ถ้าบางที เรา ไม่อยากทานเผ็ดมาก ไม่อยากใส่พริกนะครับ จริงๆผมบางทีตอนแรกก็นึกว่าจะซื้อพริกขี้หนูมานะครับ นะครับ แล้วก็ทานกับ ไอ้ กระเทียมนะครับ
Also looking for more momentum
ทานวาซาบิกระเทียมครับ
Reminder of the team news. Manchester United now
สุดยอด
David De Gea in goal. He has been staying back
สถานที่คับแคบนิดนึงนะครับ ก็ เอ่อ ไม่ค่อยมี พื้นที่ให้ทำคอนเทนต์สักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็อยากจะทำคอนเทนต์ออกมาเพื่อเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ช่วยสนับสนุนด้วยแล้วกัน
Second most expensive player in their history, Antony, signed for eighty-two million pounds from Ajax, goes straight in for his full debut with Bruno Fernandes and Jadon Sancho not named. Marcus Rashford continues uh, in attack, fifteen games without a goal against Arsenal. So amongst the United substitutes, once again, Cristiano
ครับ ทานผักด้วย
and Casemiro. Luke Shaw returns there. Anthony Elanga drops to the bench. Arsenal, and good news because uh, their goalkeeper Aaron Ramsdale has been passed fit to play. They do have a boost at left back.
หลากหลายนะครับ ผักหัวหอม
Missing Arsenal
แครอท
with a knee injury to the back.
เอสพารากัส แล้วก็มะเขือเทศ ข้าวโพด
Has been passed fit alongside Saka. They ahead of his
แล้วก็มี
birthday.
บีทรูทนะครับ
Scored in eleven games and has yet to score in his career against Manchester United.
บลูชีสครับ
Be part of the As their substitutes, Kieran Tierney,
ยอด
Emile Smith Rowe and Fabio Vieira.
มันอัดแน่นเลยครับ
They do six in a row and continue that magnificent Let's get the pre-match thoughts of the manager.
Mikel Arteta. Mikel, you know yourself, Arsenal don't play great record here of late.
อืม
The fact you won the last five, do you feel today's the day we can turn around?
But uh, two teams are in a good moment. I feel for the scenario to play a good match and uh, and a good context. So we are ready to work hard.
The fact they are both in such fantastic form right now, what do you think that will add to the game and the type of game we might get?
Let's see what happens, but uh, two teams that I think will to win the match. Uh, they have the momentum, have a very good form, and uh, and I'm sure they
How important is it do you feel that you take today into the
uh, well, we want to do something different, uh, more dramatic, different. Uh,
ก็ <coughs> ชิ้นนี้ น่าจะต้องค่อยๆทานไปเรื่อยๆนะครับ ก็เราไม่เร่งไม่รีบนะครับ วันนี้อยู่บ้านคนเดียวครับ คุณภรรยาไปเที่ยวกับเพื่อนต่างจังหวัดครับ เป็นอย่างนี้ทุกทีครับ เวลาที่ผมอยู่บ้านคนเดียวผมก็จะเหงาครับ ก็เลยต้องหาอาหารทานเองนะครับ ถ้าภรรยารู้ว่า ซื้อเนื้อมาชิ้นโตขนาดนี้มาแพงขนาดนี้นะครับ ก็คงจะต้องด่าแน่เลยครับ เราอย่าให้ภรรยารู้นะครับ
Is that feel even more satisfying the fact you're showing that everything this season already?
อือหือ
Yeah, definitely.
แบบว่า
Uh,
ไม่ได้แล้วครับ อร่อยขนาดนี้นี่ วันหลังต้องทำให้ภรรยาทานบ้างนะครับ สุดยอดเลย อืม
Smile and a sleepy smile at the end of the game. You've got a boost up anyway with Alexander
ครับ
to play
มันมีทั้ง
City against
<coughs> มันทั้งเอ็น ผสมอยู่ครับ ต้องค่อยๆทำไป
Yeah, very important. Um, it's been a bit
Graham Arsenal won six major trophies in the late nineteen eighties and early nineteen nineties. A key component of his side was the famous
ครับ sizzling ดีจริง
led by captain Tony Adams. Chants of
กรอบนอกนุ่มใน
be sung at Highbury during this period,
โอ้ต้องพักพักเนื้อสักหน่อยนะครับ
knowing that when the Gunners
อันนี้มันคล้ายๆเนื้อทอดแล้วนะครับเนี่ย
clean sheet and victory.
ข้างนอกมันจะออกจากกรอบๆหน่อย แต่ว่า เนื้อชิ้นใหญ่ครับ ปกติมัน
Wenger arrived at
ถ้าทำให้ดีเนี่ยมันก็ต้องเอาไปอบนะครับ
revolutionising the club with a plethora of European talent. He also brought innovative ideas about diet, fitness and coaching, which influenced the Premier League for years to come.
slow cook แต่ว่า
The Gunners became one of the most entertaining sides in the Premier League,
ผมจะกินแบบ
with Dutch forward Dennis Bergkamp
คนป่าครับ
dazzled. What a fabulous goal from Dennis Bergkamp! Arsenal won two Premier League and F A Cup doubles in Wenger's first six seasons, but an even greater achievement is still to come.
ร้อน
In the two thousand three two thousand four season,
เดี๋ยว
Arsenal
เราทานไปเรื่อยนะครับ แล้วเราก็จะดูฟุตบอลด้วย
embodied by the excellence of Thierry.
ไม่ต้องรีบ นะครับ กรอบนอกเลย อืม อืม
Dreams came true for Arsenal fans as they sealed the title against their greatest rivals, Tottenham. They finished the Premier League season undefeated and became known as the Invincibles.
มันก็ อร่อยไปอย่าง เพราะ เนื้อที่มันข้างนอกมันกรอบนะครับ มัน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 เป็นมันเนื้อนะครับเนี่ย แล้วก็ไม่ได้ใช้น้ำมันเลย ตอนแรกนึกว่าจะใส่ olive oil หน่อยนะครับ แต่ว่านี้
In two thousand six, Arsenal went through a change of stadium and a change in fortune.
ชิ้นนี้มันมันออกมาเยอะมาก
The club moved to the Emirates but struggled to recapture the glory they had at Highbury.
อืม
Phenomenal football continued though, and Wenger did manage some cup success
นี่ครับ
before
explode ในปากครับ เพราะว่า เนื้อ เอาไปทอดแล้วมันก็จะ crush ใช่ไหมครับ
Now the new generation of
พอมัน crush เนี่ย นี่ครับ
to live up to the captivating football made famous by Arsene and synonymous with
มัน crush ข้างนอกมันกรอบ เนื้อทอดข้างนอกมันกรอบนะ ข้างในเนี่ย medium rare ครับเนี่ยยังเป็น medium rare อยู่
Manchester United have beaten Arsenal only once in the last eight meetings. They'll be inspired to do so today. They will travel uh, under their new manager, who's about to experience this fixture for the first time. And here are his pre-match thoughts, Erik ten Hag. Eric, I'm sure your fans will be delighted to see him, but Antony's only had a few days training with you. What sort of
ทานกับวาซาบิครับ อร่อยมาก
start to the today?
Any considerations? We know how we play, the style, we know it. We know what we expect, what we demand from him. That's one.
ยังไงก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับช่องนี้นะครับ พัฒนาการไปทางไหนดี เพราะว่าตอนนี้
Casemiro.
มีคนดู พันสองร้อยนะครับ มีคน subscribe พันสองร้อย นะครับ ก็ต้องขอบคุณ แฟนๆที่ช่วย subscribe นะครับ เพื่อนๆที่ช่วย subscribe นะครับ
Has entered the I think uh, was
แต่ยอดวิวมันยังไม่ขึ้นนะครับ มันก็เลยยังไม่สามารถเอาไป หารายได้ได้บนช่องนะครับ YouTube นี่เขากำหนดเอาไว้นะครับ ว่าต้องมี คน sub พันหนึ่งพันคนขึ้นไป ซึ่งวันนี้ผมผ่านแล้วนะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนที่ช่วยกัน sub เข้ามานะครับ แต่นี้ขออีกนิดนึงครับ ใคร sub แล้วช่วยดูด้วยครับ ช่วยวิวด้วย เพราะว่ายอดวิวผมเนี่ยเดือนหนึ่งไม่เกิน สี่พัน วิวรวมทั้งเดือนนะครับ ตอนนี้มันประมาณ สองพัน กว่าเอง เมื่อก่อนมันได้นะครับ แต่ว่าไม่เข้าใจว่าอาจจะมีช่วงหลังๆที่พอ ไม่ค่อยได้ลง คอนเทนต์ต่อเนื่องนะครับมันก็เลยทำให้ ยอดวิวค่อยๆตกลงเรื่อยๆนะครับแต่ว่ายอด sub มีค่อยๆมีมีมีเรื่อยๆนะครับ แต่ว่ายอดวิวมันไม่ถึง สี่พัน ต่อเดือนเนี่ยมันทำให้เราไม่สามารถเข้าโปรแกรมที่จะสร้างรายได้ได้นะครับแต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่จะเป็นรายได้หลักนะครับแต่ถ้าถ้าเป็นไปได้มันก็สนุกดีครับลุ้นมีลุ้นนะนะครับ คือช่องนี้ผมทำมาสามปีกว่าแล้วเกือบสี่ปีแล้วนะครับก็ น่าจะน่าจะประมาณนั้นนะครับคือ อาศัยว่าว่างก็ทำว่างก็ทำนะครับมีบางทีมีคอนเทนต์เริ่มแรกก็ทำเรื่องวิ่งนะครับวิ่งมาราธอนมีคนติดตามค่อนข้างเยอะ นะครับ ไปตีกอล์ฟนะครับตอนนี้กอล์ฟไม่ได้เล่นมาเป็นปีแล้วครับก็ หันมาเล่นเทนนิสแทน ก็เลยเปลี่ยนมา ทำคอนเทนต์กับเกี่ยวกับเทนนิสนะครับ แต่เรื่องทานนี่ก็อาหารก็ยังยังทำอยู่ต่อเนื่องนะครับเพราะว่าเอ่อแต่แต่ว่าก็คงตอนนี้เรายังไม่ได้ท่องเที่ยวเดินทางนะครับก็เน้นการทำอาหารเองที่บ้านนะครับไม่ได้ออกไปกินที่ร้านผมก็ไม่ได้ไปไปไปรีวิวที่ ที่ร้านสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคุณภรรยา ไม่ค่อยชอบนะครับ
To transfer this team. Um, they would like the fans because the fans are massive.
ไวน์ก็อร่อยนะครับ ก็ยังไงฝากเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับว่า ถ้าสับแล้วอยากจะดูอะไร คือบางทีต้องขอบคุณจริงๆเพราะว่าผมก็ ถือว่าทุกคนเป็นผู้มีพระคุณนะครับ
United
แต่เราก็พยายามหา ช่องของเราอะนะครับ
before
ว่า จะไปทางไหนดี เห็นชิ้นนี้ชิ้น เห็น หนามากเสียดายครับ ไม่อยากทิ้งฮะ กลัวกินไม่หมดด้วยครับ
Rashford for Sancho.
อืม
Passes struggled with that. Today they need to be able to do that. If it falls for
อืมเนี่ยมันข้างล่าง
So many subplots, so much intrigue, as always, when Manchester United meet Arsenal. We're more sat with the atmosphere at Old Trafford shortly because kick-off is edging closer. Nobody's managed to take a point off Arsenal yet.
ก็
United do that. It's a fascinating one ahead at Old Trafford.
วิ่งคอนเทนต์วิ่งทำแล้วปั่นจักรยานตอนนี้ก็ไม่ได้วิ่งไม่ค่อยได้ปั่นกอล์ฟก็ไม่ได้ตี ครับ เลยซ้อมไตรไม่ค่อยได้ซ้อมนะครับ ก็มีเพื่อนๆ เอ่อ subscribe ผ่าน
He was always a dangerous knockout.
เอ่อ
Always had a special
คอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเรื่องไตรนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมก็คงไม่ได้ไม่ได้ลงนะครับไม่ได้เล่นละ เอ่อก็ทั้งโควิดด้วยนะครับ
Going against his rival. And certainly whoever United is started We know uh, what the media is like for us.
มีใครสับผ่านคอนเทนต์การเกษตรไหมครับเพราะว่าช่วงที่ว่างๆผมก็ทำการเกษตรด้วยเหมือนกัน
Certainly, we talk about things, and you know, they used to bicker in the papers and what they used to say about each other. I think Arsenal
จริงๆว่างก็อยากจะไปทำที่นครชัยศรีนะครับ
scale of it.
ให้เป็นที่ดินของคุณพ่ออยู่ นี่ตอนนี้ ยิ่งมีข่าวว่า ถ้าปล่อยรกร้างเดี๋ยวรัฐบาลยึดคืนได้ด้วย น่ากลัวมาก นี่คือปัญหา
I think that was very high profile
ของชนชั้นกลางจำนวนมาก
on the area, the and stuff like that. If you didn't hear about it in the press, there was still stuff going on on the pitch that we had every time we played United. So it was high profile at the time, but it was no more
อืม
intense than any of those games.
มันมันแตกโพะในปากเลยครับอันนี้
I get asked that
ชิ้นนี้มันมันมันเยอะไปนิดนึง
on a basis
เลี่ยนครับเลี่ยน เลี่ยน
I always say that
หั่นมันออกหน่อย
I had a lot of good games against Liverpool.
เก็บไว้ก่อน
Likewise, he had a lot of good games against me. I think if you ask him, he says that I was
คือ
hardest opponent. There was a, a massive respect
คุณพ่อ
likewise.
เติบโตมาตั้งแต่ว่าเป็นลูกจ้างนะครับไม่มีไม่มีเงิน เรียนจบแค่ป หกครับส่งผมแล้วก็พี่น้องเรียนมหาลัยได้นะครับแล้วคุณพ่อก็ค่อยๆสะสม
It was a funny place, Old Trafford. It was always one of those grounds
ทุน ทรัพย์สะสมทรัพย์สินจนธุรกิจ
be allowed to play.
มีธุรกิจนะครับแล้วก็เติบโตได้
United
ในยุค แปดสิบ เก้าสิบ
respected us like we respected them. They always knew we were the majority of the time we were
นะครับ ช่วงที่เศรษฐกิจกำลัง เจริญเติบโตนะครับ
Velocity of the game was always there.
เศรษฐกิจประเทศไทย
Was determination, his rival. I knew going into any pre-season with United,
แล้วก็มีที่ดินที่ซื้อเก็บเอาไว้
we've got a good chance of being there or thereabouts.
ส่วนผม
Closer to two draw.
แม้ว่าจะเรียนจบมหาลัยนะครับแต่ว่า ตั้งแต่จบมาก็ จริงจริงๆก็ทำงานก้าวหน้าดีนะครับทำงานธนาคารต่างต่างประเทศนะครับต่างชาติแห่งหนึ่ง ในเมืองไทยนะครับ
It's good to pit myself against the best and certainly.
แต่เนื่องจากว่า มีภาระ ของที่บ้านเพราะว่าคุณพ่อนะครับ เราเป็นลูกชายคนโตก็เราก็เลย ออกจากธนาคารมานะครับแล้วก็ มาช่วยดูธุรกิจที่บ้านนะครับแต่ว่าตอนนั้นก็คือขอคุณพ่อไปเรียนต่อต่างประเทศหนึ่งปีนะครับก็แต่ดันไปเรียนในสาขาที่มีแต่คน ไม่สนับสนุนครับคือผมไม่ได้ไปเรียน เอ็ม บี เอ ผมไปเรียนกอล์ฟนะครับกอล์ฟ Management ที่อเมริกา ซึ่งพอกลับมาปุ๊บมันเป็นช่วงที่ ระหว่างเรียนก็มีการปฏิวัติพอดีนะครับปีสี่เก้านะครับ ทำให้กลับมาแล้วก็ ค่อนข้างเคว้งอยู่สักพักนะครับ เพราะว่าทุกคนก็บอกว่าอย่าเพิ่งทำอะไรนะครับให้ รอให้เศรษฐกิจดีก่อน นะครับมันเสี่ยงความเสี่ยงมันค่อนข้างเยอะนะครับ ไปเรื่อยๆครับทีละชิ้น เราลงไป
Off to
อุ่นรอ
we go at Old Trafford.
สุดยอดนี่อันนี้ มัน
No introduction. Manchester United against
ก็ลงไป เคี่ยวด้วย
United for the first time since April twenty twenty-one.
น่าจะครึ่งทางนะเกือบหมดชิ้นแล้วครับตรงนี้มันเป็นเป็นกระดูกแล้วครับช่วงนี้ตรงนี้เป็นกระดูกแล้ว แต่เนื้อเนื้อก็ เกือบหมดแล้วครับหนึ่งกิโลครับ พอทำได้ครับพอทำได้
Now you see the line
เลอะเทอะนิดนึงครับวันนี้ ครับ เกมระหว่าง แมนยูกับอาร์เซนอลเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ ผมก็ค่อนข้างอิ่มมากแล้วนะครับ แต่ว่า ก็ยังจะต้อง ทำต่อไปครับ เออหรือจริงๆเราเก็บไว้ก็ได้นะครับเพราะว่าทานให้หมดชิ้นนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ ดึกๆค่อยมาอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากไปเชียร์แมนยูก่อนครับ อ่ะเดี๋ยวชิ้นนี้สำหรับแฟนผีครับทุกคน ชิ้นที่อร่อยมาก มันเป็นช่วงบนของ เอ่อ ริบอายนะครับ ผมรู้เลยว่าตรงนี้อร่อย เพราะว่าผมชอบ ที่สุด ใส่วาซาบิด้วย ผสมกับ ไอ้นี้ด้วย เอ่อ บลูชีส ชีสมิสเวฟ ล้างคอก่อน ครับ ซี่โครงค่อนข้าง sizzling มากเลยนะครับ นะครับ เอา มันลงไปทอดรอบนึง ออกมาแบบ ครับ คืออโรมามันออกมาหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นบลูชีสนะครับ เอ่อ วาซาบินะครับ แซ่บมาก ครับ นี่กระเทียมครับ มีโรสแมรี่ นะครับ แล้วก็ ทอดกับมันครับ มันเนื้อโหอันนี้นี่ ถ้าเอาไปหุงข้าวนี่ มันจะเป็นข้าวผัด มันเนื้อที่อร่อยมากครับ ครับ ส่วนนี้ก็จะ แข็งนิดนึงนะครับ แต่ว่า เนื้อดีครับอันนี้
Referee feels that
อืม
something might be a little bit serious, and of course, if it's a head injury, then he's obliged to stop it.
อืม
I can understand McTominay's frustration because it was clean from him. He went
เหมือนแมนยูจะเสียฟาวล์ครับ
eyes on the ball, and as ever, Fernandes has got plenty to say to the match official. So he's just trying to make his way out. So yeah, he seems to just bang his head as he lands on the
บูโน่ก็ไปเถียงอะไรกับกรรมการไม่ทราบนะครับ
Premier League
ไม่รู้ว่าจะได้เป็นประโยชน์หรือเปล่า
these days. So
จริงๆหลายๆครั้งที่บูโน่ไปเถียงกรรมการนะครับ ไม่ค่อยได้ประโยชน์นะครับ
By by an opponent or by any
ควรจะตั้งใจเล่นบอลให้มากขึ้นนะครับ
Judy Barry
เถียงให้น้อยลงฮะ
charging United hardly think right on the
อย่างนี้ความคิดผมนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ คิดว่าวันนี้คงจะจบแค่นี้ เดี๋ยวผมจะพยายาม จัดการตรงนี้ให้หมดนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็หวังว่า ยอดซับจะขึ้นยอดวิวจะขึ้นนะครับ มีรายได้เพิ่มผมจะได้มาทานเนื้อแบบนี้ ให้เพื่อนๆดูอีกเรื่อยๆนะครับ หรือใครอยากจะทานนะครับ คอมเมนต์เข้ามาครับ เดี๋ยวหาทาง จัดมีตติ้งไปทานด้วยกันครับผม ขอบคุณที่ติดตามจนถึงตอนนี้ครับ สวัสดีครับ